สวัสดีเจ้า ยินดีต้อนรับเข้าสู่คาเฟ่ยอดดอยนะเจ้า ในค่ำคืนนี้คาเฟ่ของหมูเฮาก็พร้อมที่จะมอบความสุขให้กับทุกคนนะเจ้า ขอเชิญรับชมรับฟังได้เลยเจ้า ข้าเจ้าเป็นสาวเจียงใหม่แหมบอเต้าใดก็จะเป็นสาวแล้ว
ให้ดู
ถึงวันมีบ่าวมาแอวมาอู้มาแซว
อืม
ป๋ากา
อืม
อ่าที่จริงแล้วนะน้องก็ชอบมากๆเลยอ่ะที่บอกว่าอ่าสวนสวนแครอทเมื่ออาทิตย์ที่แล้วที่ป๋าบอกว่าจะให้น้องนะ
อ่า
แต่ว่าความจริงแล้วนะน้องก็อยากได้สวนแครอทที่มันใหญ่กว่านี้อ่ะคือความจริงน้องก็ไม่ได้ก็อยากได้นะแต่ว่าแบบว่าคุณพ่อเขาก็เป็นห่วงอ่ะว่าแบบว่าหนูจะได้ของเอ้ยไม่ใช่หนูจะได้แบบว่าเอ่อปลูกแครอทน้องก็ไป อะไรอย่างเงี้ยป๋าแบบว่าแครอทมันก็มีประโยชน์จริงไหมมันแบบว่ามันต้องกินของแพงด้วยจริงไหม
อืม อืม อืม
อ่าโอ้ป๋าป๋า
อืมอืมอืม
ป๋าฟัง มาม่าแล้วก็ก็ดื่มหน่อยละกันนะ
ได้ เอาไหนไหนของน้องอ่ะไหนของน้อง
อ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวก็กินก็ได้ใจเย็นๆก่อนนะป๋านะเวลายังมีอีกเยอะเลย
อ่า อ่ามีอีกเยอะ
มีอีกเยอะเลย
ได้ได้ ได้
เออ จ้าป๋า
เออ ชอบไหม
อ้าว ชอบมากๆเลยป๋าเนี่ยนะน้องว่ามันสวยมากๆเลยมีไฟเดกระปิกกระปิด้วย
อืมตั้งใจซื้อให้
เออเจอมากเลยถูกใจมากๆเลยเนี่ย
อืมตั้งใจมาก
เนี่ยอะไรชอบมากๆเลยอ๋ออ๋อมีอีกอย่างหนึ่งนะป๋านี้นะแล้วสมาอวดด้วยพี่ป๋าซื้อมาให้นะเดี๋ยวเวลาที่น้องอยากซ้อมร้องเพลงกับเพื่อนแล้วน้องก็หยิบขึ้นมาข้างบนอย่างนี้นะน้องก็ร้องเพลงเลยนะป๋า
อืม อ่าได้เลย อืม อืม อ่าดีดี
น้องชอบมากๆเลยเนี่ยซ้อมร้องเพลงกับเพื่อนนะใช้ได้เป็นประจำเลยเออ
อ๋อดี ฟ้าก็ดีใจ
อืม
ดีใจมาก
อันนี้ก็สวยป๋าที่จะมากๆเลย
อืม
อ๋อ โอ้ป๋า โอ้ตายละ เสื้อตัวหน้าทำไมน้องไม่มีอ่ะ
อืม
เสื้อตัวหน้าทำไมน้องไม่มี
อยาก อ๋ออยากได้แบบนั้นเนอะอยากได้แบบนั้นอ๋อ
โอ้ป๋าไม่อยากได้ไม่พูด
อยากได้อะ
อยากได้มากๆเลยอ่ะกำลังป๋าซื้อให้น้องนะ
อ๋อ อืมได้ได้
พูดนี้เลยนะ พูดนี้เลยนะเอาแบบเอาแบบสวยๆอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยอย่างเงี้ย
ได้เดี๋ยวจัดให้เดี๋ยวพรุ่งนี้
ทำไม
น้องชอบมาก
พรุ่งนี้ป๋ากลับมาใหม่
ทำไมข้าจาเลยพี่ก็ทำไม
ๆอะไรนะ
ป๋ากลับมาใหม่
อยู่กันข้ากลับมาละ ติดฟัน
ไม่เป็นไรหรอกเพื่อน
ไม่เข้าใจเลยว่าแบบทำไมต้องทิ้งกันไปนานขนาดเนี้ย
เดี๋ยวก็ดูเจ้า
บอกจะขอก็ไม่มาขอสักทีอ่ะแก่แล้วเห็นไหมแก่แล้วเนี่ยจะสามสี่แล้วไม่มาเลยอ่ะ
แฟนเปิ้ลไปทำงานอ่ะเจ้า
มันนานไปเปล่าวะ
แฟนไปทำงานเก็บเงิน
มัน
อืม
สมาธิ
ถ้าคือแบบคือ
คือมันน้ำอ่ะเชื่อเชื่อ
เดี๋ยวก่อนไม่เข้าใจอะไรนะร้องว่าอะไรนะขอเพลงหน่อยได้ไหมเนาะเอาเพลงอื่นละ เพราะเลย
ปากแดงๆจะไว้ใจได้กา หน้าสวยๆจะไว้ใจได้กา ใส่เอวลอยจะไว้ใจได้กา บ่ใจข้าเจ้าจะไว้ใจได้กา ค่ะต่อไปนะต่อไปนะเจ้าก็ขอเชิญพบกับน้องแนนนะเจ้า เอาพี่เทียน นี่หนังเข้ามาก็เมาเลย ไอ้ถังแบบเจอตั้งเมินเลยอ่ะ
เข้ามาถึงก็เมาเลย ไม่ต้องกินเหล้า เมาเลย
ไอ้ถังเป็นจะได้บ้างอ่ะ
ก็สบายดี
กรุงเทพเป็นกรุงเทพเป็นจะได้พ่อง
อ่า
อ๋อกรุงเทพนี่ก็มีที่เที่ยวเยอะแยะมากมาย
อ่า
ปกติเล่นดี
น้องอ่ะใครใครยากใครอยากไปอ่ะ ว่างๆน่ะพาน้องไป
อืม ได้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 เดี๋ยวว่างๆเดี๋ยวพี่พาไป
นี่มันไอ้แท่งนี่
เอาไอ้ถังไอ้ถัง
ไอ้แท่ง
เอ้าบัดใจนี่ไอ้ถังหนา
นี่มันไอ้แท่งของข้า
ไอ้ถัง
ทำไมมันอยู่ที่นี่ล่ะไอ้แท่งไหนบอกจะไปกรุงเทพทำงาน ทำงานเหมือนไม่รู้จักพระเจ้า
พี่มากับเพื่อนพี่เพื่อนพี่ชวนมา <laughs> ไอ้เทม เพื่อนพี่ชวนมา ก็เลยมาเป็นเพื่อนมัน
แล้วไหนบอกจะกลับเดือนหน้าเดือนนี้กลับมาก็ไม่ยอมไปหาข้าเจ้าที่บ้าน
ก็เนี่ยกลับเดือน
แล้วผู้หญิงคนนี้เป็นใคร ปากยังไงอย่างนี้
น้องน้องเป็นสาวเสิร์ฟเนี่ยน้องมาหู้เรื่อง
จะไม่รู้เรื่องได้ยังไงมันนั่งจับมือกันอยู่ตรงนี้
น้องมาหู้เรื่องน้องมาหู้
เป็นอะไรกันเป็นอะไรกัน
น้องมาหู้อ่ะ
เป็นอะไรกัน นั่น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 พี่ทำจะอี้แล้วข้าจะไว้ใจพี่ได้หรอไหนบอกจะมาขอไง
หนูไม่รู้
จะแต่งงานกันเดือนหน้าอยู่แล้ว
ไม่รู้ หนูไม่รู้ หนูไม่รู้ว่าว่าแฟนนี้
มาดูมาดูนี่มาเนี่ย
เห็นหล่อดีหนู
ปากแดงเนี่ยจะไว้ใจได้กัน
น้องบอก
ไม่ใช่ข้าเราจะไว้ใจได้หรอ
หนูไม่รู้ เขาบอกเขามีหนูคนเดียว
มานี่มานี่มานี่
อ๋อ น้องบอกหู้อ่ะ
มานี่ไม่ต้องมาทำหน้าไม่รู้เรื่อ หล่อดีหนูก็เลยชอบเขา หนูไม่รู้เพราะหูเบาเขาบอกเขามีหนูคนเดียวอุ๊ยตายแล้วป่ารอหนูแป๊บนึงนะคะป่ารอหนูแป๊บนึงนะคะ อุ๊ยตายละตายละอุ๊ยตายละ
นักร้องไปไหน
ทำไมมันทำได้อย่างนี้ด้วยชื่อว่าก็ก็ก็
อย่าฟังเพลงต่อ
ก็ ไม่รู้หนูไม่รู้ไม่รู้ไม่รู้ ไม่รู้ไม่รู้ได้ยังไงต้องรู้สิรู้สิต้องรู้สิรู้สิรู้สิรู้เขาพลาด พี่ เอาพี่มาไล่ทางค่ะนี่มันเดี๋ยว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 มาแย่งแฟนเพื่อนฉันเหรอแฟนเพื่อนฉันยังไงนี่เขามากับฉันนี่เขาจะมากับฉันเห็นไหมนี่ตายละ ตายละ
เพลงต่อไปนี้ที่จะร้องให้ทุกคนฟัง อยากจะร้องบอกแฟนค่ะ บอกแฟนว่ากลับมาขอได้แล้วตอนนี้แก่แล้ว พอนะฟังเลย
แล้วเธอไม่ไปแย่งเขา
ได้หรือพี่จ๋า บอกว่าจะมาขอบ้าน ปีนี้เลิกที่วันจันทร์นอนวันจะได้เลย หัวใจใจไม่เหลือ
ว่าเป็นอย่างนะเจ้าก็ต้อง
เดี๋ยวเดี๋ยวตั้งตั้ง
คือแบบโนอากุนะ คุณจะ อากระทั่ว จะมาว่ารักเป็นคุณ กลัวใจก็พี่ละนะ แต่ก็ กะลีขออย่ารอจะไม่ได้เพราะเออเขาคือละค่ะแต่ข้ากูต้องรักน้องมือด้วย
อันนี้อ๋อ หมดแล้ว อย่าลืมสัญญานะ
เดี๋ยวซื้อมาให้อีกอัน ได้ใส่ ซื้อนี่
อันนี้ค่ะสาสาข้างบน
อันหนึ่ง
อีกอันหนึ่งค่ะอันนี้อีกอันหนึ่ง
เดี๋ยวซื้อมาให้
อันนี้อ่ะ
เอาให้สามอันเลย
จบยังจบแล้วใช่ไหมจบยัง จบจบยัง
ยากยากมากกับการฟังสำเนียง
อ้าวยืนตรงกลางเลยค่ะ